สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Machinegamemer วันนี้เราเล่นเกม Five Nights at Freddy แล้วตอนนี้เราก็เพื่อนผมก็คือ เอ่ย
หมอแม็กซ์สุดหล่อกระดอฝั่งเพชรเป็นนายช่าง
เย้ เราก็ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็มาอยู่ที่คืนสี่ก็แบบยังไม่ผ่านสักทีก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีแอดแม่ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวแบตหมดเร็วแบตมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่ะคืนสี่
มาเราจะมาดูกันว่ามันยากแค่ไหน ทุกคนจะได้รู้ แม่ มันเจ้าเจ้าจอร์จ ครับก็แม่เป็นโทรศัพท์โง่ๆอันนึงนะครับ แบบว่า
โทรมาแล้ว
โทรมามันก็โทรมาเราฟังไม่ค่อยออกหรอกมันพูดภาษาอังกฤษ เนี่ยครับ แล้วก็วางสายมันไป แล้วก็มาดูไอ้พวกนี้ยังไงบ้าง นั่นพ่อมีไต
เอาแล้วพอเริ่มมีไตแล้ว
พ่อเริ่มมีไตแล้วครับ
บายในอาดีจะไม่แหลกเท่าเกมเกมอื่นนะ
พ่อเองเหรอ
ใช่นะฮะ เพราะว่ามันจะไม่เท่าเกมเกมอื่น มันจะแหลกแค่นิดเดียว เวลาผมกดอ่านนะฮะ มันจะไม่เท่ากับเกมอื่น แต่ตอนนี้ผมเจอมันแล้วครับ สองตัวเลย เดี๋ยวพี่ พี่พี่
ชื่อ
ตอนนี้เราเจอปัญ
ชื่ออะไรเหรอ
เงอะ
ดูแล้วน่าจะเป็น
มันมาสองตัวเลยครับ ชิก้ากับบอนนี่ เฟดดี้ก็ยังอยู่ที่ห้องนะครับ ยังยืนแฟบอยู่
แบตนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
ซึ่งก่อนก่อนที่เราจะทำสี่เราขอเล่าไว้ก่อนเลยว่า
แบต
รอบแรกเรา คืนแรกผมไม่รู้เป็นยังไง
แบตคืออะไร
ก็เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์คืนแรกตอนโหลดเกมนี้มาตอนใหม่ตอนออกใหม่ๆครับ ก็ เอิ่มตอนแรกมันดูกาครับ พอผมบนโทรศัพท์เลย ก็วันนี้อัดกันครับ จะได้มีเพื่อนคุยเลย มี ตอนเล่นอยู่ในสมุด
ตอนนี้วิชาเสือนะเราไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำครับ เราก็เลย
เราไม่มีค้าง
มานั่งเล่นอยู่ ไม่มีงานค้างเลย รายงานก็ส่งครูแล้ว ก็แบบ เอิมว่า พ่อมึงมา <laughs> พ่อมึงมา
ก็เดี๋ยวเราก่อนเลย
มันไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นี่ก็คือ ก็
ก็เดี๋ยวเรา
คือบกใจครับคืนสองก็ก็มาเล่นสองคนนะ ยูชิครับคืนผมโดนฟ็อกซี่หลอกไปสามรอบ แม่กับน้ำตาเล็ดเลยทีเดียว
หัวร้อน
ตอนแรกไอแฮมแม่งก็
เออแล้วเราจะมาพูดถึงคุง Channel ซะหน่อยนะฮะ ตอนแรกก็ ประวัติของเกมนี้ที่ผมได้มาเล่นคือเขาบอกมาครับแม่คุง Channel ออกมา บอกว่าเกมนี้โอ้ยเป็นเกมตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารัก
คงชแนลก็คือผม
น่ารักพ่อมสิ ฉีด
ไป
พ่อดูอีกที แล้วพ่อมาเล่นอีกที
นี่นะก็แบบ กูจะเล่น
ได้
น่ารักมาก
พูดที่น่ากินว่ะ
ครับก่อนนั่งไปอ่านหนังสือไปนะชิวๆครับคืนสี่ ผมทำสติไว้ที่นี่นะก็คืนหกนะครับ แล้วก็มีไอตัวมือบอลคนหนึ่งเป็นห้องครับ แม่ ไปกดเริ่มใหม่
กดนิ้ว
ก็ไอซอ เดี๋ยวแม่
ก็แล้ว
มานั่งเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่คืนแรกนะครับ
คืนแรกก็
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
ปกติ
ตอนนี้ก็มาถึงสี่กันแล้ว เดินทางมาไกลครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าก่อนคืนแรกเราก็ผ่านคืนที่สองอ่ะ
ไม่เป็นไรเหรอ แบตอะ
มันไม่ปกติครับ
เปอร์เซ็นต์อะ
ตรงที่ว่าชิก้าไม่มากวนเราครับ
เปอร์เซ็นต์ไว้ทำอะไร
แบตแบตเปอร์เซ็นต์อะนะ มันเป็นแบบพลังเหมือนพลังงานชีวิตเราอะถ้าไอ้เฟดดี้จะมา
บอกก่อนเลยว่าคืนสองนี่
แล้วทำไมจะอยู่นาน
คืนสองผมหัว
ถึงจะอยู่ได้นาน
คืนสองนี่บอกก่อนเลยว่าเรา เรียกว่าไงเราฝันมาทีนี้แบบ
พอแบตมันหมดครับ มันเริ่มตีห้าครับ
เออ
มันมันจะมีแบบเพลงเสียงเพลงหลอก มันก็ จะแบบมันจะไอ้นี่จะเขาเรียกว่าอะไรแบบ
พอมันใกล้จะมาหลอกเราแล้วปุ๊บ
ถ่วงเวลาครับ มันจะหลอกเราไปตีหกก็เลยฟุกผ่านมาได้ฮะ
หกแล้วเหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เหลือหกเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะครับ เราจะมาวัดได้
อ่ะสี่
ส่วนคืนที่สามนี่
ไอ้เหี้ยชิก้า
เรา
สอง
ได้ครับ อย่างตอนนี้ก็ชาร์จแบตเล่นกันอยู่ครับ แบตโทรศัพท์ผมเหลืออย่างที่เห็นครับเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
ศูนย์ เอิมสวัสดีครับนั่นที่พ่อมึงอะ
พ่อ
เย็ด หกโมงพอดี
สังเกตที่ขวาบน
ก็ สังเกตที่ขวาบนนะครับ ว่ามันจะเขียนไว้ว่า night four
คืออะไรวะ ก้ามันคืออะไร
ก็ ตอนวันนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัดแค่คืนที่สี่ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ถ้าชอบเกม Five Nights at Freddy's อย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับ และอย่างหนึ่งอย่าลืมก็คือ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ มันสำคัญกับผมมาก
ล่าสุดหล่อครับ
ถึงหมื่นถึงหมื่นแจก
ก็ ถึงหมื่นถึงหมื่นแจกถึงหมื่น sub แจก
แจก
True Money ครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ก็นะครับ ก็วันนี้ก็ลาครับ สวัสดีครับ ก็ see you again see you later.